ซูเปอร์แม็กปลากัดสายใต้นะครับ วันนี้ผมจะมาซ่อนปลากัดท่องลูกลูกผสมนะครับผม
ไปครับท่านผู้ชม โอ้โหเฮียน้ำลึกยังวะวันนี้
หมายนี้ปลาสวยอยู่นะครับ น้ำยังเรือเลย
เออวันนี้น้ำลึกมากเลยครับวันนี้น่าจะหาง่ายนะครับทุกคน วันนี้น่าจะหาง่ายหน่อยครับน้ำท่วมดีเลยครับ โอ้โหน้ำลึกนะครับผมเกือบถึงหัวเข่าเลยครับทุกคน มาดูเพื่อนผมหาครับ ปลากัดลูกผสมครับ นี่ครับผมได้อีกตัวนึงแล้วครับ
นี่นะครับ ไม่ค่อยสวยไซส์ไม่ค่อยใหญ่
สวยสวย สวยไม่ค่อยสวยแต่สีสวยนะครับ สีเขียวเลยครับ เอานะครับตัวนี้
อ๋อ
เอาดิ สีสวยอยู่ สีฟ้า นี่ครับเราก็ทำการใส่ถุงลงไป นี่ โอเคครับผม
แก้มแดงนะครับ
หากันต่อครับ เจออีกแล้วครับผม
ตัวเมียไหม ตัวเมีย
ตัวเมียแล้วครับ เอาไหม
แก้มแดงเลยว่ะ
เอาเปล่า
เอา
เอาก็ใส่ถุงครับผม
ไป
ใส่ถุงครับทุกคน หากันต่อครับ
ตัวสวยๆนะวะ
ตัวสวยไปไหนหมดนะต้องหาดูครับ
ไม่ได้ให้ลูกค้านะเอาไว้เลี้ยงเอง
ฮะ
ไม่ได้ให้ลูกค้านะเอาไว้เลี้ยงเอง
<laughs> หาต่อนะครับผมเจอเลยเปล่า เจอไหม
ไม่ค่อยสวยครับตัวเล็ก
เจออยู่แล้วตัวเล็กครับผม
แก้มแดง
เจอไหมครับ
เจอครับเจอ
เจอแล้วครับผมดูครับ
ไซส์เรามีไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่นะครับสีอะไรครับ
แล้วกำลังน่าเลี้ยงสีแดงครับ
สีแดงครับแดงเขียวครับผม แดงเขียวครับแดงเขียว เจออีกแล้วนะครับ สีอะไรครับผมพี่แม็ก
เอ่อ
<laughs> สีอะไรครับ
ออกเขียวๆแดงเหรอ
เขียวเขียวแดง